My God My God มันลึกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ยืนขายืนตรงนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลิน by เขยคอนสารครับช่วงสนธยาพาเที่ยวครับจะพาท่านผู้ชมไปตามหาน้ำตกแห่งใหม่ของอำเภอคอนสารครับชื่อว่าน้ำตกวังเดือนห้าครับอยู่แถวมอตะเจ๊กครับจะสวยงามขนาดไหนครับตามมาเลยนะครับท่านผู้ชม
วันนี้ครับสนธยาพาเที่ยวครับพามาเที่ยวน้ำตกครับพากันมากับภูผาครับมีคนมาจากเกาะสมุยด้วยครับตื่นเต้นไหมลูกพี่
อยากเล่นแล้วครับ
โอ้ย
Let's go
<laughs> โอ้ยไอ้ผา <laughs> ผาสไลด์เลยผา <laughs> โอ้สวย สวยไหมลูกพี่
สวยครับ
โอ้น้ำใสสวยครับ
ผมพอจับได้มันนะ
ลงได้ลูกพี่ นู่นครับ โอ้ ขาอดไม่ได้แล้วครับตอนนี้ <laughs> มาดูครับน้ำตกวังเดือนห้าครับ โอ้โห ดูครับ ลำน้ำไหลมาจากเขาครับ เนี่ยครับเจ๊ไผ่ก็มาครับวันนี้
ท่านผู้ชม ว้าวสนุกมากเลย
น้ำไหลยาวไปถึงนู่นครับ คุณมา อ๋อ คุณมาคุณมา
หาน้ำมุนใจโดนนะแล้วมุนไป
เออ
กดหมด
น้ำตกหินปูนสวยครับ โอ้ น้ำใสมากครับ โอ้ ตอนนี้ก็อดใจไม่ไหวครับต้องลงเล่นน้ำแล้ว <laughs> มากับเจ๊ไผ่ครับวันนี้ <laughs> จะสาดมาทางนี้แล้ว ลูกพี โอ้ <laughs>
ลึกจังเลยพี่น้องมาลึกเนาะแค่นี้เอง
ตามรอยยอดไปครับ จะเป็นน้ำแบบไหน โหน้ำใสมากครับท่านผู้ชม มากับน้องภูผาครับ น้องภูผายังอดใจไม่ได้ครับ โอ้นี่ สวยสวย เฮ้ยน้ำใสมากครับ โอ้
นาทีเดียวหมดเลยคุณ
น้ำใสมาก
ลึกปะสน
โอ้ มาลึกมาลึก
ฮะ
มาลึกมาลึก
โอ้ยข้อดีเลย ข้อดีเลยมันคน
โอ้ลึกเท่านี้เลย นี่ครับ ดูผาก่อน โอ้ น้องภูผาเริ่มสั่นแล้วครับ เริ่มสั่นแล้วครับ ไอ้ผาก็เริ่มสั่นแล้วครับตอนนี้หนาว
ลึกปะ
ลึกดิ ไม่ตรงนี้ไม่ลึก
ตรงนี้ลึก
น้ำ เขียว สวยครับท่านผู้ชม
โอ้
โอ้โห
ลึกเยอะอย่างนี้เลย ลึก ไม่กดนะแดง ได้เลยแดง ไฟน้ำลึกเด้
สวยงามมากครับ
โอ้
น้ำตก
my god โอ้ my god โอ้ยจะหัว คือแต่ว่าได้บังคับละบังคับละ บังคับละ บอแอลยังหนูกูบังคับกู เอาบังคับละนะเพชรไทยนะ ไอ้แค่
<laughs>
ลึกมากเลยทุกคน ค่อยลึกตามตรงนี้ก็ค่อยลึกนะครับ
เนี่ยโอ้
โอ้ไม่ค่อยลึกเลยนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้ครับ
โห
ไว้ได้เลยนะคะ นะคะนะคะ
นั่นแหละ
ไม่มีนะคะ นะคะ ไม่มีนะคะ พักคนลึกเลย
โอ้โห สวย
My God ไม่เรื่องอะไรดาว My God My God ลึกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ยืนตรงขายืน
My God
ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ต่ำ
ยืนตรงนี้
ยืนเนอะยืนเนอะสวยไหมล่ะ
My God
นี่ครับท่านผู้ชม
อย่างนี้ล่ะเจ๊
สวยสวยสวย
มาลึกครับ
หา
ตรงนี้ลึกกว่า
ไผ่ สมบัติ
ว้าว อย่าเห็นอ้า
บ่เห็น เย็นมากครับ
อ่ะ สุดยอดไปเลย
วันนี้ครับ มาเที่ยวน้ำตกครั้งแรกครับ
ดูแล้วไอ้
น้ำตก
ไฟตรงไหนไป
ไม่นึกว่าคอนสารจะมีที่สวยๆแบบนี้อยู่ครับที่คนยังไม่เห็นเยอะครับ วันนี้ครับสนธยาพาเที่ยวครับ
โอ้โอ้โอ้
พามาชม
โอ้ขา
น้ำตกครับ ตอนนี้ครับ เด็กๆเริ่มเหนื่อยแล้วครับหนาวด้วย
ตัวเนี้ย
ครับ เนี่ยพอลึก โดดเลยพอลึก
ตรงนี้เด็ก
โดดลองโดดดู โอ้
นอนมาได้
เฮ้ยโดดให้น้ำกระจายวันนี้ดิ ฮะ เฮ้ย วันนี้มาดูชั้นล่างครับ หลังจากอยู่ชั้นบน ชั้นล่างก็สวยครับ เป็นหินลงไปข้างล่างครับ โอ้ สวยครับท่านผู้ชม
นางเงือก
ลื่น ตรงนี้ต้องระวังนะลื่นเดินดีๆนะลื่นตรงเนี้ย ต้อง
ที่ใครไง
นู่นไปทางโน้นครับโอ้โหยิ่งสวยครับตรงนี้
สวย
ลงไปข้างล่างนี่ครับท่านผู้ชม
เดิน
โอ้สวยกว่าน้ำผุดอีกครับ โอ้ลงไปนู่นครับยิ่งสวย <laughs> นี่สวย วันนี้ครับท่านผู้ชม พาสนธยาพาเที่ยวครับพามาชมน้ำตกวังเดือนห้าครับ กับน้องภูผาครับขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับมาฝากหน่อยอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
พาทัวร์มาจากเกาะสมุยครับมาชมน้ำตกอย่างสวยงามครับ รู้สึกเป็นไงบ้างหลังจะได้เล่นน้ำตกมา
สบายมากเลย
ติดใจไหม
ติดใจ
วันหลังมาอีกไหมครับ
มาอีกครับ
<laughs>